กับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเนาะทุกบอนทุกทีเลย
มื้อนี้เปลี่ยนที่
เมื่อนี้เปลี่ยนมุมเปลี่ยนบอนเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนี้กับบุญ
นะพี่น้อง
บุญแหน่เนาะมาหาเจนี่เนาะ
แน่
อืม
มื้อนี้สิพาพี่น้อง เอฟ ซี
บุญยังพี่น้องบุญตา เพราะว่าบ่เคยมาสัมผัสเฮือนเพิ่นจักเถือ <laughs> ว้าพี่น้องเดินเฮือนเดินซ่านเพิ่นโห ต้นดอกบอกดอกไม้โอ้ สมสื่นลมลื่นดี
นี่เบิ่งรถ
เบิ่งรถดู ป้า
มีแต่หมู่เพิ่นได้นี่นะ
โหลดพี่น้อง โหลดมาหาเพิ่น
หา
มาหาเจ้
ป้าเมา
ไป
ไปเข้าไป
ทางกสิเขาไปหาเจเลยเนาะ
อยู่คืออยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
ปังพี่น้องดูลา
เป็นกสิตอนหับเฮาอยู่บ่เนาะหรือแนวใดเนาะ
มีการกระซิบอีก
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ต้อนหับแล้วพี่น้องต้อนหับแล้วพี่น้อง
สวัสดีเจ้าของซ่องแล้วก็สบายดี
สบายดี
โดยเจ้าค่ะ อันนี้ก็ผัวหลวง อันนี้ก็ผัวน้อย อืม ผัวเก็บนะเจ้าค่ะ อย่าลืมนะคะอมรานะสวยแล้วก็รวยมาก มีบ้านมีรถมีคอนโดมีมีมีตุ๊กตาบราย สวัสดีค่ะชื่ออมรากากี ราชนีแห่งท้องทุ่งนะคะ อยู่กับฉันมีแต่ความเฮฮาอยู่ด้วยกันไม่จาง กับอมรากากี ฉันสวยแล้วก็รวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีบีบี มีตุ๊กตาบาย สุดท้ายสุดท้าย
ไม่ใจบอกเยอะ
เม็นปากฉันเหรอ คือว่าบริกินม้าตายนะไม่นะ
ไก่เน่า
เจ้าลืมเจ้าลืมแปลงพันธุ์ใช่ ลืมแปลงพันธุ์ใช่
เขาบ่ได้กินม้าตายแต่ว่ามันไปกินใส่กบเน่า
โดยก็ลืมเออจ้าเจ้าค่ะ ว่า
ป้าเมา
มื้อนี้ ป้าเมามาหาเจก็คือมีข่าวดีมาเนาะ
โดย
โอ้ยข่าวดีมาพ่อ
แม่น
อยากรู้จังเลยข่าวดีคืออหย่าง
มีผู้ใหญ่ใจดีทางใดสาวแพง
ทางอิตาลี
อิตาลี
โดย
ยุโรปปะเนี่ย
อิตาลี
โอ้ย
ข่อยกับบ่ฮู้คือกันอิตาลีอยู่ทางใด
อิตาลี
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 ผมจะไปซื้อ
ใส่สาวแพงปัจจัยเท่าไรส่งมาตังกวงตังไกล
งูหาคนก่อนคนก่อน คนก่อนเด้อ
มีปัจจัยเท่าได้เนาะส่งมาให้เนาะ
อ่ะ
โอ้บ่ธรรมดาได้นี่ได้ นี่เจ๊ ปัจจัยมาจากอิตาลีนะคะ
เบิร์ดนี่บ่
ก็ใช่นะสิ
ให้นางใส่ซื่อๆนี่
สิเอาไปจ้างพัวน้อยบ่
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณนะเจ้าค่ะขอบคุณนะคะสำหรับน้ำใจนะเจ้าค่ะ พอดีละ บ้านนางเขามีโครงการ เสร็จถนนเขาวัดนางไปสั่งปูนมาแต่ว่าไปเซ็นไว้นางยังไม่ได้เงินดอกพอดีละค่ะนี่ค่ะปูนจะได้เป็นบุญเป็นกุศลไปพร้อมกันนะเจ้าค่ะสาธุเด้อบุญมาหอแล้วขอเจ้าได้หน่วยแก้วอันประเสริฐมงคลในสากลคนลือซื่อเสียงหนังเปียงคนทั้งเมืองอยู่เทมใดให้มีหลายเลิศผลเงินให้มีลอยล้านบ้านให้มีลอยชั้นเช่นกันแม่กระไดให้เป็นผู้มั่งคั่งเยาอังนมโนโมทนาทานบัดใดให้เต่าขึ้นมาคงทานยำเสาทานยำสวยทานยำใดก็สร้างคอนจะขึ้นคอนขาดสลายพาขี้เลี้ยวพาขี้ลายคอยกลายเป็นดีเป็นติสีมียนโทษวันนั้นเต็มบ้านจะเด้อสาธุเจ้าค่ะ
ป้า พี่น้อง
สาธุ
หู
ค่อยค่อยบ่เคยจะท้องได้สนิทจักเทื่อ
ย
เอา
มันนี่คือข้างแท้
เจ๊
ฉันบอกเคยออกสำรีดซื้อ องค์มาฉันก็บอกจัดจัดจัดออกไปจ้า
ผมมีขาเลย
เออ
พอดีเลยค่ะเอ้ย
เอื้อยมาทางอิตาลีนี่เพิ่นว่าเคยเคยผากมาให้เจ้าอยู่เอื้อย
โดย เมนบอก
แมน
เพิ่นบ่ออกสื่อบ่ฮู้
เพิ่นบ่ออกสื่อเจ้เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเคยให้เจ้าอยู่
เมนส่วนมากคนคนที่ชอบทำบุญแล้วว่าคือก็คือว่าทำแล้วก็ทำแล้วแต่เราจะไปทำอะไรอย่างประมาณนี้เขามีความสุขในการให้
แมน
เมนต้องเข้าใจเพื่อนเมนเพื่อนบางคนกับชนชนหน่อยนะจะออกสื่อจะยังก็ได้
ดู
อืมแต่ว่าถ้าทำบุญทั้งนั้นเราก็สามารถออกสื่อได้
เออ
โดยก็นี่ก็ขอขอบคุณนะคะป้าเมาด้วยเจ้าค่ะแล้วก็สาวแพง
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ด้วยนะเจ้าค่ะ
จ้
ขอบคุณ
จะได้เป็นบุญไปพร้อมกัน
า จ้าสาธุ
โดยเงินที่ได้มานางก็แบบไปเปิดไปเล่นไปซ้ายเดี๋ยวค่ะพอนางกินเหล้ากินเหล้าเมายากอะบริกินจนนี่ฉีดวัคซีนเมื่อวานนี่นั่นบริยุทธ์บริยอดเอาไข่ขึ้นค่ะไปฉีดคุณแม่คุณแม่ผมเป็นยังไปลกหญ้าใส่ตรงนา บรรลุพอจะตาย
ไปสีดอยู่ไส
ฉีดในบ้านนี่
เออเขาลงมาสีดแล้วเนาะ
ลงมาฉีดสามมือสี่มือนี่แล้ว
บ้านเฮาบ่ทันได้สิ
เจ้ บ้านเจ้เวตาม่วนเนาะองค์ดูผู้มีแต่หนุ่มๆเฮียงข้าง บ่ได้เงาเนาะ
นุ่มๆบ่บ่เหงา
มีแต่ผู้เจอ
นุ่มๆก็ได้บ่มีผู้ใดเต็มบาทจะคน
<laughs> โอ้หน้าตามีแต่ผู้หล่อๆหางบ่เต็มบาท
อยู่กับเจ๊แล้วก็เป็นน้ำกันเบิร์ด
เป็นเขามาแรกๆเขาก็เบิ่งขึ้นเต็มบาทอยู่ได้หมัดแม่นะ
แรกๆก็ดี
วางโตกับมีระดับพออยู่ไปมาโอ้ฉันว่าฉันไม่เต็มบาทพวกเธอยิ่งกว่าฉันอีกนะ
เป็นระดับสากลนี่เลย
แมนบอกหรือไม่จริง
จริง
ยอมรับ
ยอมรับ
โอ้ อ้าวอ้าว
จากนั้นน่าก็ได้พ่อกันเที่ยนึง แต่ส่วนมากอ่ะซึ่งนี่ก็จะไม่ค่อยมีเวียกเขาก็จะบ้าอยู่มาดูอยู่
โดย
อืม
ก็เวียกแต่ว่ามาหาเจ้านี่นั่นหมายความว่าอะไร
อันนี้คือเวียของเราแม่นบอก
ใช่
กำลังกำลังเชิญชวนกันว่าสิไปคิดเบสฉันเด้
โอ
จะไปคิด้เวทจ้ากำลังไปหา
แมน
โอ้เตรียมแล้ว
อืม
แมน
พร้อมค่ะ
ที่
ไปเบิดคู่คนเลยบ่นี่
อันก็มา
ไปให้ปลาตื้นแล้วนะ
มีอันเดียวเฮ้ย
ไปให้ปลาตื่น
เบ็ด
ไปเจ็ดไปแปดคนอีกเบสคันเดียวใช้นางง้อยบอกคะ
ไปหาที่ละมันบ่มีกูหาเบิดอันนั้นเลย
นางเข่า
เบสตัวเองมีคันเดียวแต่มันมีสิบคันผมบ่นาง
มีหลายคัน
อีพ่อเห็ดลายคันไหน อยู่ในสายละทาม
นี่
เอาในหม่องน้ำลายขึ้นไหมเห็นแม่
แต่ว่านางตกแต่เบ็ดคันเดียวไง
มันมีคันเดียวนี่
นางสิตกแต่เบ็ดคันนี้ค่ะ
เอาเธอว่าเธอจะเอาศาสตร์ตะกู
ไต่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  เข้าใจอยู่บ่เบิดคันเดียวนั่นเลยไป
มอบหน้าที่ให้เจ้เพราะว่าเฮิงๆจากพา เอฟ ซี มาเยี่ยมยามเทื่อหนึ่งเนาะ
โดยค่ะก่อนอื่นขอขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่ยังอยากดูอมราอยู่ตอนนี้นางก็มีซองใหม่แล้ว
อีลิตี สื่อหยังสื่อหยังสอง
เจอมรากาก
โอ้
ี
ยมีช่องใหม่เด้อเด้อพี่น้องเด้อ
เฮายังต้านเด้อ เฮายังต้านเด้อ
ยินดีนำเด้อติดตามชมเด้อพี่น้อง
เฮายังขอพักผ่อนก่อน
อมรากากี
เมื่อกันนะ
เจอมรากากี
เจ้านั่งอยู่
นางกับเขาเบิ่งป้าเมาอยู่
อีลิต
นี่ก็บอกสามีเอาเบิ่งมึงเสมอเจ้าค่
ี
เนี่ย <laughs> ตา
ะ
อาเบิ่งอันเจอมาลาละขออนุญาตเบิ่งเฮือดน้ำเด้อเจ
โดยเจ้าค่ะไปเจ้าค่ะขึ้นพี่น้องขึ้นไปเบิ้
อาสุ
งามงาม
งนะคะเฮือนกับเฮือนนี่แหละค่ะก็คือเบิ้งภายนอกก็สิงามเลิศดูคือปราสาทราชวังนี่คือสถานแห่งบ้านอมราแต่ว่าข้างในนะคะ ยามฝนตกนะคะผ้าประทันปู่ นอนอาปากยังไปตื่นมาน้ำเต็มปากค่ะ สังกะสีหัว พี่น้อง
ว่าติโอ้ยสั่ง <laughs> เรียกช่างเลย
อันนี้กัน
อืมเอาพี่น้อง
ครั้งแรกเลยเนาะ
เมนพอนั่งอยู่ผู้เดียวนะเจ้าค่ะ
ได้มาสัมผัสครั้งแรก
อยู่ผู้เดียว
เขามาเบิ่งมาชมบ้านเจ๊อำลานะ
ด้วยความยินดีนะเจ้าค่ะ
โอ้
แต่ป้ากับท่านได้ปู่ดอกเมน
ก็คือรู้ล้างามเจ๊อันนี้
ดูลามาหอนชุมือชุมือมาเซิงกัน
<laughs>
ใครจะน่าคิดนะก็นอนบนหลัก
ในไซห้องเซิงกันนะ บ่เจ
นี่สิติดขึ้นอีกวะ
<laughs> ประมาณถามว่าในไซห้องเซิงกัน
กาว่าบ่ทันได้แล้วเนาะก็สิตีตีขอบเพิ่นอยู่เพราะว่าตอนนี้ก็
โอ้ โดย
จริงๆแล้วเบามีอยากให้ลื้อออกเพิ่นว่าเพราะว่าคนมันหัวหลายหลายเบา
มันคือหัว
คือหัว
เมา มันหัวเพิ่นตกนะเข้าตะปูตีลงมาซื่อๆแหม
อ้าวเขา
เอาคือใส่
อาจะจะ
ใส่นอทิ้ง
ตะปู
ลองซองมันนี่มันนี่จะลองซองไปสิผู้จะโปงจริงๆ
บอก เขาคือใส่ตะปูก็ได้ใส่น็อตยิง
กระสังมันเฮาต้องเข้าใจ เคยขี่โลกนั่น
โอ้
จ้ะนะบริมีจ้ะเดี๋ยวก็เป็นห้องเปล่าห้องว่างเปล่าบ่ทันมีหยังดอก
โดย
แม่น
โอ้
อันนี้ก็ห้องของนางก็จะโคกจะเหือแน่นะจ๊ะคะห้องคนโสดเจ้าค่ะโอ้ยอย่าเบิ่งจ้ะค่ะอุปกรณ์บ่ทันได้มีมีแต่ที่นอนจ้ะ แม่นเพราะว่ายังบ่ได้พอกอิหยังเพราะว่าอิหยังก็บ่ทันได้ซื้อเขาเนาะเพราะว่าผลมันมันมันหัว
โอ
เอ้ อ
โอ้ก็จะสิเฮ็ดไปอิหยังกันนะ
มองมองนี่ลู่ล้าขนาดพี่น้องนี่ตรง
งาม
ตรงทางหลังนี่ลู่ล้าเลยพี่น้อง งามเลยเนาะ
งามแล้วผ้าม่านก็งาม
จ้ะ
เจ้พม่านนี่ซื้อแพงอยู่
อันก็บ่แพงนะจ๊ะแต่แพงเขาก็คือสิบ่ขายให้เนาะ
อืมสุดยอดเลยเนาะสีสัน งาม
งาม
เข้าใจเลือกค่ะเจ้
เนาะสีนี่สีอมตะกันแล้วเขากำลังติดกันเลย
โอ้ยก็เสียแต่หัวเนาะ
หัวแม่นสีแล้วเอาหัว
หูแม่นแม่นหูมัน
หัว หัวแล้วก็หัวให้นะ
ยิ่งซิลิโคนใส่บ่ได้นะ
ทางนี้เฮือนครัวหรือห้องน้ำ
นี่ซิลิโคนเป็นบดลังหนึ่ง หัวคือเก่า
ยิ่งมันล่างหนึ่งเลย
จ้าขึ้นไปบดอย่าง
โอ้ยได้หึ่งใหม่
เพิ่นว่าพื้นเฮือนเพิ่นหัวพี่น้องเพราะว่า
แต่ว่าด้านนักขั้วกับท่านใดเฮ็ดหยังดอกเพราะว่าเรียกเพราะว่า
อันแผ่นมิเตอร์ซีดบ่เจ้าใส่นะ แผ่นมิเตอร์ซีดบ่บ่แม่นสังกะสีติมิเตอร์ซีด เอส เอ็น เค บ่
เอส เอ็น เค เบิ่งลอกมัน
อืมเรียกว่า
สัมพอไปต่อตะปูมันก็
แท้
ฝนตกค่อยๆก็คือว่าบลึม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 มันออกมันออกนี่นี่โอ้ยจังว่า
หัวแหละ
มีห้องน้ำสามห้องนอนเจ้าค่ะบ้านหลังนี้สามห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวเจ้าค่ะ
เลย อืม
โดย
งามงามงาม
จ้ากะเฮ็ดพ่อได้ตายใส่เนาะลูกหลานเนาะก็บ่ได้มีนะจ้า
เลยพี่น้องโอ
เสียแต่ลังคาท่านอยากได้เสียงนิ่งละเอาอันนั้นพุ่นแผ่นกระเบื้องอันนั้น
้
แม่น
อ่ะพี่น้องเบิ่งส้มทั้ง
แบบเสียงเก็บเก็บเสียงเก็บหยัง
บ้านเจอำลากะ
อันนี้มันบอกเก็บเสียงมันดังบึ้มบึ้ม
ได้เบิ่งเป็นบุญหูบุญตาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
ด้านหน้าก็ให้เงินให้ทองนะคะเฮ็ดเองนะคะให้เงินให้ทองนี่ค่ะ
งามงาม
ให้เงินให้ทองเฮ็ดเอง
อันนี้ก็บริมีเสื้อผ้าเสื้อผ้า เอฟ ซี ท่านท่านก็ท่านก็เปิดกล้องมือมือว่ามือว่านนี่เปิดฝากมาให้
โอ
ก็มีแต่สวยๆอยู่
้ งามงามบ่
แม่น งามอันนี้ผ่านของฉัน
มื้อนี้ก็ดีใจพี่น้องเจ้พาส้มเฮือนเพิ่นเนาะ
นี่ข้าเจ้าก็หู
โดย ป้าสุด
หูจักหูใจ
<laughs> คือสุด
เอ้าให้มันเหมาะสมกับอันคอนเซ็ปต์ของนางเลยสวยแล้วก็รวยมาก
อ่า
ป้า
ได้สิมีโอกาสได้ใส่
อยากเบิ้งมาพี่น้องใส่เบิ้งสักหน่อย
สมาเลอะแท้อะนะ
เอาสิใส่ให้เบิ่งว่าซั่นอ่ะ
เพิ่มสต็อก
สิใส่ให้เบิ่ง
ว้าย
ว้าสิใส่
ใครอยากเห็นหยังอย่างนี้ โอ้
เพื่อที่ใส่สุดล่องสุดให้เบิ่งพี่น้อง
ผู้ผักมาให้ก็สร้างเป็นเนาะ
ขออนุญาตนะคะจะเห็นจะเห็น
ป้าอยากลองสูตรให้เบิ่งพี่น้องนะจ๊ะ เอาไปเอาไปโซ่หมูดูเจ๊
ใส่ชุดก่อนค่ะใส่ชุดก่อน
เจ๊เอาไปโซ่ให้หมูเบิ่งดู
เพิ่นยังเปลี่ยนชุด
เอาไปดู
โอ้ยตายแล้วมาละพี่น้องเลย
กระสวยกระยังคนตั้งบริมีเลยนะ
แต่เห็นแล้วนี่เห็นหน้าแล้วนี่แล้วเขาสิสร้างเลยนี่เห็นหน้าแล้วนี่มันใส่เกลือเริ่มอยากสุกแล้ว
เอาฉันเห็ดมาแต่โดนแล้ว เห็นบ่นี่ ขนาดฉันบริซื้อนะคะ ก็ยังมาฝากเป็นบอกคุณแม่
เว้ยราสิทาว่าวล้างไหม
อามา
ตอนนี้เล่าว่าท่านว่าวออกซื้อ ร้อยหนึ่งมาแล้วละวะ แล้วซีให้กูแล้ว
เอาอยากพูด
ย้อนพุ่นเด้อเด้อ
บ่ได้ลอยแดงได้ลอยดอนนะคะ เอา
จับไปส่งคืนบ่ทันเด้อ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเงินไปให้นะคะคุณแป้ง
เป็นอะไร
อันชุกอยู่
ส้มเพิ่นในตี้งามอยู่บ่
งามงาม
อืม
ก้นกระโต้
ป้าคันแม่นไปแต่งอันหนาเนาะ
แม่น
แต่ว่า
ก้นกระต้นนาท้องกระแบนฮีกับบ่มี
เจ๊นะ
ใส่จะเฝ้า
หูได้จังได
จะเฝ้า
เจ๊นะคือหนาแม่ยิ่งคักแท้
พี่น้องพิสูจน์เบิ่งนะคะ
ไม่ได้พูดซื้อ
ของแท้แน่นอนโต๊ะน้ำนะบ่ได้บ่ได้จมนะคะ
จ้า ตกน้ำบนตาย แต่เธอตกน้ำมาตายนะคะ มันจบ
ไอ้ทำมันเลยค่ะ
ยังนี้เผาอย่างเดียวนะใหม่ไว้ขนาดนั้นนี่นะ
เอา
มันใหม่ฟองน้ำก่อน ล้างแต่ก้นไปแล้วก่อนใหม่ที่ก้นไปแล้วขึ้นก่อน
โอ้ยคัดไปจูดสิใหม่พองน้ำก่อนมาจ้ะพี่น้อง
มาได้ทำไม่เอาใหายมาไม่เอา
โอ้ย
มาหาเจ๊กะ
มามื้อนี้มีแต่ความสนุกสนานเนาะพี่น้องเนาะ
มาหาเจ๊กะจนบ่อยากปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะหักสิได้ปิดไว้ก่อน
มาดู
ม่วนแห้ง
จะให้ร้านเลย
เอาเลย เจ้าคือมานค่ะสัน
เอา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ
ดีนะเอาลูกอ้ำเจ้าจะเอาบ่
โดย
สบายดีเนาะรอชมคลิปหน้า
โดยก่อนอื่นขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีเจ้าค่ะ โดยขอเป็นบุญกุศลไปพร้อมๆกันวัสุขุสุคนฝากกดได้กดแชร์กด subscribe ให้ คุณแพงด้วยนะเจ้าค่ะส่งคลิปใหม่ๆของคนเนาะ
จ้า